สวัสดีครับ ผมช่างมิ้นนะครับผมวันนี้จะมา สอนวิธีเช็คแอมป์รถยนต์นะครับผมเบื้องต้น นี่ลูกค้าส่งมานะครับให้ซ่อม แกะดูแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ซ่อมนะครับ ลูกค้าแกะมาให้แล้วนะครับผม ก็เป็นแอมป์รถยนต์2 Channel นะครับ อันนี้ผมจะมาลองขาตั้งกล้องใหม่กันด้วยนะครับผม นี่ภาคไฟนะครับ ฝั่งนี้ภาคไฟ นี่นะครับ ภาคไฟ ภาคขยายนะครับ ก่อนอื่นก็ แกะอันนี้ออกก่อนนะครับ นี่สำหรับบางคนที่ อยากลองซ่อมเองนะครับผม สอนวิธี ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นก็ป้อนไฟเลยครับผม ป้อนไฟเข้าเลย ทำขั้วรีโมทก่อนนะครับ ขั้วไฟ คนที่เข้ามาดูก็ ถ้าชอบก็แชร์เข้าไปได้นะครับ เป็นประโยชน์ให้กับท่านอื่น จำขั้วผิดนะครับ ผมไปจำ กาวกับรีโมทนะครับ นี่นะครับ สำหรับอันนี้มันไม่มีขั้วบอกมานะครับ ก็ดูลายปริ้นเอานะครับ อันนี้เป็นขั้วลบ ขั้วลบก็ส่วนมากก็จะไป ที่ขาของเฟสนะครับ อันนี้ขั้วรีโมท ขั้วบวกส่วนมากจะไปที่ฟิวส์นะครับ นี่นะครับ เสียบไฟเข้าไปไม่มี อะไรทำงานเลยนะครับ ไม่ติดเลยนะครับ ก่อนอื่นก็วัดไฟก่อนนะครับ
มีเฟสนะครับแค่44 2ตัวนี้ แป๊บนึงนะครับ
อย่าลืมดูฟิวส์ครับ คนไล่ตั้งนาน ฟิวส์ขาด อย่างเงี้ยฟิวส์ขาดนะครับ แต่เมื่อกี้ถ้าวัดดูก็ จิ้มไฟลบนะครับผม แล้วก็ไฟบวก มันจะต้องมารอที่ หม้อแปลงตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ส่วนในสองขานี้ก็รอไฟลบที่ออกจากเฟสนะครับ สวิงเข้ามา เฟสแล้วไฟลบ นะครับ สวิงเข้ามา แต่อันนี้ฟิวส์ขาดเดี๋ยวผม อันนี้คือผมต่อรัดฟิวส์นะครับผม ไม่ผ่านฟิวส์ ก็ ช็อตเลยนะครับ ถ้าช็อตอย่างนี้ก็ลองต้องปลดเฟสออกก่อนนะครับ สำหรับบางคนที่ซ่อมก็ ให้ใช้หลอดไฟมาอนุกรมนะครับผม ก่อนเข้าไฟบวกอะครับผม เวลาถ้าวงจรมันช็อต หลอดไฟมันก็จะสว่างนะครับ มันช่วยป้องกัน วงจรเสียหายหนักกว่าเดิมนะครับ เวลาเราซ่อมก็ควรจะ หาหลอดไฟมาถ่วงไว้นะครับ แต่ของผมมันเป็นหม้อแปลงมันเป็นแอมป์น้อยก็ เวลามันช็อตมันก็จะไฟมันก็จะตกนะครับ อันนี้ผมปลดเฟสออกละ2ตัวเห็นไหม อ้าว ผมปลดฟังผิดอีก อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว นี่นะเฟส2ตัว นี่ลองต่อไฟเข้า ต่อไฟเข้าแล้วนะครับ ไฟก็ยังไม่ติดนะครับ วัดไฟเหมือนเดิม ไฟมารอ ครับ เรียกว่าวัดไฟเลี้ยง IC 494 นะครับ ที่สร้างพันนะครับ ไม่มีไฟมานะครับ ไม่มั่นใจว่า อ๋อ เดี๋ยวตรงนี้ผมจ้ำตรงก่อนนะครับ ระหว่างฟิวกับฟิวนะครับ ตอนนี้ไม่มีฟิว ทำตรงแล้วนะครับ มิเตอร์ไหม วัดไฟเหมือนเดิมครับ จิ้มนี่ ตรงนี้ ไฟนี่ก็ยังไม่ติดนะครับ แต่ขาของเฟสตรงนี้มีไฟออกนะครับ ขาริมนะครับ ขานี้นะครับ เฟสทั่วไป ผมจำขาไม่ได้ขา G หรือเปล่า ขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งนะครับ จะรับคำสั่งนะครับ ขากลางนี่ก็จะ ไฟออกนะครับ ขาสอง ขาสามก็จะรับไฟนะครับ จะเป็น N นะครับ เป็นเฟสชนิด N เดี๋ยววัดความถี่ครับ ความถี่ นี่นะครับ วัดความถี่ มีออกมานะครับความถี่ เท่ากันทั้งสองฝั่ง อันนี้เปลี่ยนเฟสก็น่าจะติดนะครับ นี่ ภาคไฟ ไอ้ภาคใดไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวใส่เฟสก็น่าจะใช้ได้ แต่เดี๋ยวมาดู ภาคเอาพุตก่อนว่าช็อตไหม นะครับ ตัวนี้ช็อต1ตัวนะครับ ถ้าเจอช็อตก็ปลดออกก่อนเลยครับ สองตัวนี้ครับ เห็นไหม ช็อตนะครับ ช็อตเลยนะครับ อันนี้คือต้องถอดออกแน่นอนอยู่แล้ว เฟสเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ Z44 เข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะให้โมเพิ่มให้ด้วย อันนี้เป็นเฟสเก่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเครื่องดูก่อน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีวัดเฟสก่อนนะครับ เป็น มิเตอร์ดิจิตอลนะครับผม ก็ สีดำนะครับ แตะขานี้นะครับ ขา3นะครับ แล้วก็แตะขา2ดูก่อน ถ้าอย่างเงี้ยคือเสียแน่นอน ทิ้งได้เลยนะครับ แตะขา3แล้วแตะขา2ไม่ขึ้นนะครับ แตะขา1แล้วก็มาแตะขา2อีกทีหนึ่ง ขึ้น อันนี้คือปกตินะครับ แล้วก็แตะขาสีดำมาแตะขาแรก และแดงแตะขา3นะครับ แล้วก็มาแตะ เอาสีดำมาแตะขา3แล้วก็สีแดงมาแตะขา2อีกทีนะครับ จะต้องไม่ขึ้น แล้วสีแดงมาแตะขา1เปิดคำสั่งปุ๊บ ขา2จะต้องขึ้น นะครับ แล้วก็ ปิดคำสั่งนะครับ ก็คือขาแดงแตะขา3ดำ ขา3นะครับ แล้วดำแตะขา1ปุ๊บ แล้วก็เอาขาดำแตะขา3ขาแดงมาแตะขา1ก็ต้องไม่ขึ้น อันนี้คือใช้งานได้นะครับ ดูของเก่าก่อน อันนี้คือไม่ขึ้นเลยนะครับ ใช่ป่ะ ไม่ขึ้นเลยนะครับอันนี้ ส่วนอันนี้ช็อตเลยนะครับ ก็ทิ้งได้เลย เดี๋ยวผมหา Z44 อีกตัวนึง ตอนนี้ผมหาเจอแล้วนะครับ อันนี้ผมจะใส่เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อลองเครื่อง เห็นไหม Z44 นะครับ คือตัวนี้ยังไม่ใส่จริงนะครับ เพราะลูกค้าจะ ให้โมเพิ่มนะครับ ตัวนี้ จะต้องแกะหม้อแปลงมาพันลวดใหม่ แต่ว่าเครื่องมันก็เสียมาด้วยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะ ซ่อมก่อน แล้วค่อยโมนะครับ จะได้ไม่หลงกัน ตรวจเช็คให้ดี ทีนี้ก็ มาลองดู ระเบิดเปล่า เห็นไหม คือ ตอนเสียบไฟก็ต้องลองจับเฟสดูด้วยนะครับ ว่าร้อนหรือเปล่า ถ้ามีไฟถ่วงก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าไฟมันสว่างมากหรือเปล่า แต่อันนี้ผมจะฟังเสียงจากพัดลมเอานะครับ ถ้าพัดลมมันเบาลงแสดงว่ามันกินกระแสเยอะ วงจรอาจจะมีปัญหา มีไฟติดแล้วนะครับ เห็นไฟไหม นะครับ ไฟติดแล้ว ก็ หลักๆก็จะมาจากเนี่ยนะครับ ทรานซิสเตอร์เสีย ทำให้เฟสมันเสีย ตรวจเช็คเครื่องก็ ดูฟิวส์ก่อนเลยครับ ฟิวส์ขาดไหม ถ้าฟิวส์ขาดก็เปลี่ยน วัดไฟบวก วัดไฟเลี้ยงวงจรนะครับ ขั้วลบตรงนี้นะครับ ต้องมาเข้า แล้วก็ขั้วบวกขั้วไฟต้องวิ่งมาถึงขดลวดนะครับ เป็นขั้วบวก2อัน2ขั้วนะครับ อย่างตัวนี้นะครับผมวัดให้ดู อันนี้ซ่อมแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้อง นี่นะครับ ผมจะย้ำอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ไฟจะต้องวิ่งมาถึงตัวนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องยังทำงานอยู่นะ ต้องวิ่งมาถึงขดลวดสองขดนี้นะครับ ก็น้อยจัง แล้วก็ ขาหนึ่งของเฟสนะครับ ต่อให้เราปลดเฟสแล้ว ขาหนึ่งนะครับ ขานี้นะครับ จะต้องมีไฟประมาณ5โวลต์นะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่อง วัดความถี่นะครับ นี่นะครับ 4.4 โวลต์กว่า ถ้าวัดความถี่ก็จะประมาณอยู่ประมาณ 25 ประมาณ 25 25 ถึง 35 ครับ ไม่เกินนี้ อันนี้อยู่ 26 นะครับ ความถี่ ถ้ามีสโคปก็วัดเอาเลยนะครับ ตรงนี้ ครับ ตอนอันนี้คือย้ำนะครับว่าหลักๆก็มีแค่นี้ ส่วนเครื่องนี้เครื่องออนแล้วก็ วัดไฟเลี้ยงวงจรก่อนก็ได้ครับ หาจุดกาวก่อน กาวจะอยู่ตรงข้ามกับ อันนี้ผมจะบอกสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับ อันนี้ เห็นไหม อันนี้หม้อแปลงนะครับทำอันนี้ระวังไฟดูดด้วยนะ มีไฟเลี้ยงวงจรอยู่ ขั้วบวกฝั่งนี้นะครับ รับไฟบวกนะครับ จากขั้วเนี่ยเข้ามาผ่านฟิวส์ผ่านขดลวดกรองความถี่นะครับ ส่วนมากจะมีทุกเครื่องนะครับ แล้วก็จะเข้าที่ ขดลวดเทอรอยเลยนะครับ ก็จะมี2ขั้วนี้ จะอยู่ตรงข้ามกับกาวพอดีนะครับ อันนี้คือ power ทั่วไปส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงข้ามกับกาว อันนี้คือขั้วกาว นะครับ ก็ นี่สเกล200วัดนี่นะครับ แล้วก็คาปาอยู่ตรงไหน คาปาอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ วัดที่ขั้วของคาปาตัวใหญ่นะครับ อันนี้ไฟเลี้ยงวงจรนะครับ 24.4 นะครับ ฝั่งลบนะครับ อันนี้บวก 24.4 เหมือนกันนะครับ บวกลบเท่ากันนะครับ อันนี้น่าจะมีเสียงละ เพราะว่าทรานซิสเตอร์ไม่ได้ถอดออกคู่หนึ่งนะครับ ส่วนของเดิมคู่อีก channel หนึ่งเสียนะครับ สองตัวที่ปลดออก คือส่วนมากถ้าตัวนี้เสียเนี่ยจะผ่านไปที่เฟสด้วยนะครับ คือถ้าตัวทรานซิสเตอร์ภาค output ช็อตกันเลยแบบช็อตกัน3ขาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะผ่านไปที่เฟสด้วย เฟสก็จะเสีย จะมาลองเสียงก่อน ตอนสัญญาณเข้า เฮ้ยทำไมอันนี้เป็นซับอย่างเดียวเลย อ๋อ มันอยู่ฝั่งนี้มั้ง เนี่ยอันนี้ดังแล้วนะครับ หลักๆก็มีแค่นี้ครับผม งานซ่อม ก็เดี๋ยวตัวนี้ จะเปลี่ยน ทรานซิสเตอร์2ฝั่งครับ เป็นเบอร์ที่ใหญ่ขึ้น ปลดไฟ แล้วก็เปลี่ยนเฟสภาคไฟครับ ที่เป็นเบอร์ของเดิมเป็นเบอร์ Z44 ก็เปลี่ยนเป็นตัวที่เป็นเบอร์ที่ทนขึ้นนะครับ ทนกระแสขึ้น แล้วก็เดี๋ยว ไอ้ รอยนี่ก็จะพันใหม่นะครับ พันให้ไฟสูงขึ้น นะครับ พันให้ไฟสูงขึ้นกำลังขับก็เยอะขึ้นไอ้ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์ที่ ทนกระแสมากขึ้น พอไฟมันมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ทนกระแสมากขึ้น ก็จะ กำลังขับก็จะเยอะขึ้นนะครับ ความร้อนก็จะมากขึ้น ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ไฟเลี้ยง IC ไอ้ R ตัวนี้ drop ไฟไว้เลี้ยง IC นะครับ ก็จะต้องเปลี่ยน อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแค่นี้ครับงานซ่อม ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆไอ้พวกงานซ่อมพวกนี้นะครับ ก็จะถ่ายคลิปให้ดู ก็ชอบก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม พอดีกำลังทำช่อง YouTube นะครับ ก็ช่วยกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผม อาจจะมาทวนอีกทีนึง หลักๆก็ป้อนไฟเข้านะครับ ไฟเข้านะครับ ไฟบวกเส้นนี้นะครับ ไฟเข้าผ่านฟิวส์นะครับ ฟิวส์ไม่ขาดจะต้องวิ่งมาตรงขดลวดนี่นะครับ กล่องสัญญาณนะครับ ขดลวดกล่องสัญญาณก็จะมาเข้าที่ไฟบวก ไฟบวกจะมาเข้าที่2ขั้วนี้นะครับ ของการเทอร์ลอยนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับ2ขั้วนี้นะครับ กาวนะครับ ฝั่งไฟสูงนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกเครื่องนะครับ ถ้าเราวัดแล้วจากขั้วลบนะครับ กับขั้วบวกไฟมารอตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ในกรณีที่ เราปลดเฟสออกแล้วนะครับผม เฟสตัวนี้นะครับปลดแล้ว ไฟจะมารอที่นี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ ถ้าไฟมารอแล้วปุ๊บ ก็วัดลบ เทียบลบ แล้วก็มาวัดที่ขา1ของเฟสนะครับ อันนี้คือตอนปลดเฟสก็ได้ หรือตอนใส่เฟสก็ได้นะครับ ขา1จะต้องมีไฟประมาณ 5 โวลต์นะครับ ไม่เกิน 5 โวลต์ ประมาณ 5 โวลต์นะครับผม อาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ไม่เยอะนะครับ ถ้ามี scope ก็ scope จับเอาเลยนะครับ จะต้องเป็นสัญญาณพันออกมานะครับ ความถี่อยู่ประมาณ 25-35 นะครับ ไม่เกินนี้ ถ้า ความถี่มีมาปกตินะครับ ก็ใส่เฟสได้เลย ก่อนใส่เฟสก็ เช็คภาค output ก่อนนะครับ คือถ้าช็อตอย่างที่ผมวัดให้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ให้ปลดออก ซ่อมภาคไฟก่อนนะครับผม คือภาค output อย่าเพิ่งไปซ่อม คือไฟมาแล้วค่อยซ่อมนะครับผม นั่นคือภาค output มันถ้ามันเสียก็ปลดออก หลักๆก็จะมีเนี่ยพวกนี้ครับตัวใหญ่เนี่ยครับเสีย ปลดออกซ่อมปลั๊กไฟ พอทุกอย่างได้ก็ใส่เฟส ใส่เฟสปุ๊บเครื่อง on ปกติไฟขึ้นไฟโชว์ขึ้นปกตินะครับไม่ protect ก็ต้องมีไฟออกที่ขาไดโอดฝั่งนี้นะครับ ก็วิธีวัดก็อย่างที่ผมต้นคลิปนะครับ จับกาวนี่นะครับ แล้วก็วัดที่ไฟบวก ไฟบวกไฟลบตรงขาพาตัวใหญ่นะครับผม พอไฟมาปุ๊บ ก็มาตรวจเช็ค ไอ้ฝั่ง output นะครับฝั่งที่เสียนะครับ ว่า มีตัวไหนเสียอีกบ้างนะครับผมหลักๆก็มีแค่นี้นะครับภาคขยายไม่มีอะไร ก็วัดกลับไปพวกทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับสมมติว่าในกรณีถ้า ทรานซิสเตอร์ภาค output ตัวใหญ่มันช็อตนะครับ ก็วัดย้อนกลับไป นะครับอย่างขา1มันไปถึงไหนขา2ไปถึงไหนขา3ไปถึงไหนเนี่ย ก็วัดกลับไปอย่างอันนี้ไปถึงทรานซิสเตอร์ตัวนี้2ตัวนี้นะครับที่ไดมันอีกทีหนึ่ง แล้วก็วัดดู ว่ามันเสียไหม ถ้ามันไม่เสีย ก็ไม่มีอะไรครับก็ใส่ทรานซิสเตอร์ได้เลย แต่ถ้ามันเสียก็ ถอดเปลี่ยนแล้วก็วัดย้อนกลับไปอีกครับผม ว่ามันมีตัวไหนก่อนถึงทรานซิสเตอร์ตัวนี้ว่าเสียไหม แล้วก็ก่อนใส่ทรานซิสเตอร์ก็จะมีวิธีการวัด นะครับ วัดอะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกันตรงนี้ นะครับก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ก็ฝากแชร์ฝากไลค์กันด้วยนะครับ